และในวันนี้เกม iDentity V ได้มีการแจก skin ม่วงของขาวดำหรือว่า wu chang ให้ทุกคนแบบฟรีๆฮะ skin นี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างตัวเกม iDentity V กับสถาบันศิลปะแห่งประเทศจีน โดยมีการตั้งชื่อ skin นี้ว่านักเรียนแก้มแดง ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันครับว่า wu chang จะมีด้วยกันสองร่าง ก็ถือว่าเป็นของฟรีที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะฮะวิธีการได้มาก็แค่แชร์รูป skin นี้ไปที่โซเชียลของเรา แล้วก็จะมีรางวัลส่งมาที่กล่องข้อความฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะไปเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดู จะได้เห็นว่า skin ม่วงนี้จะมีความหล่อเท่ขนาดไหนครับ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของ wu chang ที่มีชื่อว่านักเรียนแก้มแดงฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คตรงบริเวณบ้านเล็กกันก่อน กดทางด้านของร่มมา summon มาเจอหรือเปล่าแล้วติดตันมันได้กันอยู่แล้วยังไม่เจอใครครับเดินมาเช็คตรงนี้แล้วเป็นเหมือนทางด้านของนักสำรวจแร่ครับ เอาล่ะตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนตัวนะเพราะว่าเอ้าแล้วมาเจอกับทางด้านของทอยเบอร์เชนพอดีครับ เริ่มไล่ล่ากันก่อนครับจังหวะนี้ยังไงจะเรียกแผลแรกได้หรือเปล่าครับมีการวางไม้กระดกหรือไม่ครับเดี๋ยวต้องเดินมาดูกัน มีทางด้านของเครื่องล็อกอยู่ใกล้ๆด้วยแล้วจังหวะนี่แล้วตียัดไม้ไปก่อนหนึ่งทีครับโอ้โหจังหวะนี้ wu chang ได้ไปก่อนต้องเคลียร์ไม้กันมาครับไล่ตามกันมาต่อตรงบริเวณจุกเด็กแล้วมีไม้กระดกครับ เอาละฮะแล้วเหมือนจะฉีกไปอยู่โซนบ้านเลยครับ เดินเช็คหน่อยว่าจะเข้าหรือเปล่าแล้วเข้าแบบนี้ชาร์จร่มกันไว้แม่นพอไหมแล้วถึงหลังเหมือนกันครับเอาละฮะเดินมายาวๆง้างมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหไปได้คนแรกได้เร็วมากครับ จากพุ่งกันขึ้นมามีตีเดตัสเด้งอยู่ครับต้องระวังทางด้านของนักสำรวจแร่ด้วยฮะแล้วที่สำคัญตรงนี้มี basement ครับ อย่าลืมฮะระหว่างเล่นก็อย่าลืมดู skin ครับมีทั้งร่างขาวและร่างดำครับจับวางเก้าอี้จะรวดกันมาก่อนครับ ซิฟอนโซนขึ้นมาด้านบนครับยังไม่มีใครเข้ามาฮะมีทางด้านของวอเต็ดออเดอร์ครับ ฉายอยู่ที่นักสำรวจแร่ครับอยู่ค่อนข้างไกลครับแล้วก็มีเครื่องด้านบนอีกหนึ่งเครื่องครับเสร็จไปที่เรียบร้อย โอ้โหแล้วมาโซนค่อนข้างไกลตรงนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้าครับในเกมนี้ก็จะมีทางด้านของ Lawyer ครับมี Psychologist มี Toy Merchant แล้วก็ Prospector ครับ มาตรงนี้แล้วเหมือนจะเจอกับเอด้าครับไล่ตามกันมาต่อครับ blink ในมือนี่พร้อมจะใช้งานแล้วด้วยครับไล่มายาวๆยังไงแล้วแหงนหน้าแบบนี้จะง้างตีไปแล้วง้างมายาวๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหคือไฟวิวเอฟเฟกก็เอาไม่อยู่ครับ แล้วต่อมาต้องกลับไปที่ทางด้านของคนนั่งเก้าอี้จะรัวและปารมยาวๆมาจังหวะนี้มีคนช่วยไหมฮะโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของ Lawyer ทนายหนุ่มครับเข้ามาช่วยเป็นที่เรียบร้อย เอาละฮะถ้าเกิดเดินมาแบบนี้ตีเบิ้ลได้ครับทางด้านของอูชาขึ้นมาด้านบนแล้วขอเบิ้ลโอ้โห เป็นการปลดล็อก skill แล้วก็ทางด้านของตัวคนขายของเล่นเหมือนจะจ่ายไฟวิวครับ มาโดนทางด้านของร่มพอดีครับไล่ตามกันต่อครับแล้วจะเป็น phase สุดท้ายแล้วด้วยครับ มีทางด้านของทนายกดเครื่องอยู่ตรงบริเวณบ้านเลยครับ จับฮิวกันขึ้นมาก่อนจะวางเก้าอี้จรวดใกล้ๆตรงนี้บอกเลยว่า bye bye กับคฤหาสน์แน่นอนครับ แล้ววอเตอร์ออเดอร์ฉายไปที่ทางด้านของรอเยอร์ มาดูว่าแม่นพอไหมครับง้างร่มแบบยาวๆเผื่อหน้านิดหนึ่งอยู่ตรงไหนเอาจ้าเออยู่ตรงนี้ครับเอาละสามสองหนึ่งแล้วตีเข้าไปเรียบร้อยครับ ทางด้านของรอเยอร์ล่วงไปอีกหนึ่งคนครับจับฮิวกันขึ้นมาก่อน เก้าอี้จรวดอยู่ไม่ไกลครับแต่ว่าเอาเครื่องโล่งๆนิดนึงครับ ถ้าเกิดไปวางตรงเก้าอี้ที่มันมีไม้เยอะๆนี่อาจจะเล่นยากครับ วางกันมาแล้วครับทีเดตัสไม่เด้งครับจะมี ใครเข้ามาช่วยหรือเปล่าถ้าเกิดดูจากตรงนี้ทางด้านของตัวนักสำรวจแรกเข้าได้ครับ มาครับ ตรงนี้เป็นหนอตั้นแคมเบลแล้วจ่ายไฟวีเอฟเฟกได้สวยงามแล้วตีซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับเอาละเป็นการเร่งเฟกกันไปแล้วช่วยทางด้านของทนายหนุ่มขึ้นมาครับบริงในมือนี้ยังไม่ได้ใช้เอางารมยาวยาวแล้วถึงตัวไม้จังหวะนี้กิ้งกองแก้วแล้วเรียบร้อยครับเอาละแล้วเข้ามาตีไปอีกหนึ่งที โอ้โหเอาฮะจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า survivor ครับ โดนตกเป็นลูกขนุนเลยฮะร่วงกันเอาร่วงกันเอาครับตัวเร่งทอราเพิ่งมาเครื่องไซเฟอร์เพิ่งเสร็จไปสองเครื่องครับ เกมนี้เป็นเกมของ hunter แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยครับแล้วนี่ก็จะเป็นทางด้านของ skin ร่างดำครับ แก้มน้องดังนั้นแดงกว่าใครครับนักเรียนแก้มแดง เดินกลับมาแล้วมีติงในตัดเด้งกันอยู่มองซ้ายไม่มามองขวาไม่มีแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ โอ้แล้ว เมื่อกี้เหมือนจะมีคนเติมเลือดให้ครับเป็นเอด้าเติมเลือดให้ทางด้านของนอตันครับแล้วกระดิ่งมาจากว่านี้แล้วตีกันไปครับบาดเจ็บกันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละตรงนี้ทางด้านของตัวซัมมอนพร้อมจะใช้งานป่ารมกันมาก่อนแล้วติดซิฟอนโตเข้ามาจังหวะนี้ช่วยไม่ได้ครับวนมาแล้วตีทิ้งไปอีกหนึ่งทีครับเอาละเดี๋ยวต้องหาเหยื่อรายสุดท้ายให้เจอครับ ปล่อยทางด้านของนักสำรวจแร่กันเอาไว้ก่อนครับซิฟอนโซว่าจังหวะนี้ครับ เดินหากันหน่อยมีหรือเปล่ามีหรือไม่ครับโอ้โหแล้วตีในตัดไม่เด้งครับ นี่เกมนี้ยังไม่ได้จ่าย blink ยังไม่ได้ใช้ blink เลยฮะ อย่างที่บอกไปครับ skin นี้เป็น skin ฟรีนะฮะใครที่อยากได้ก็แค่ไปแชร์รูป skin นี้ฮะตามที่กิจกรรมที่ผมบอกไปนะ ก็จะได้รับมาในกล่องของขวัญครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแชร์แล้วทำไมไม่ได้นะก็ต้องบอกว่าต้องไปรับในกล่องของขวัญอีกหนึ่งครั้งครับ เอาครับเดินมาเช็คตรงนี้หูไม่มาครับ เดินมาเช็คตรงเครื่องบ้านเล็กแล้วนะสำรวจแรกจังหวะนี้มีการจ่าย exit pass มาเป็นที่เรียบร้อยครับ summon ลมกันมายาวๆถึงไม่ถึงแล้วจังหวะนี้ก็ดิ่งติงหูไปหนึ่งทีครับพับมายื้อเวลากันไประบริงในมือมันต้องใช้แล้วหรือยังครับจัดไปอีกหนึ่งดอกครับ เอาละฮะจ่าย exit pass ไปแล้วด้วยครับบอกเลยว่ารอบนี้ทางด้านของนักสำรวจแรกจะลุกไม่ได้แล้วครับ แล้วเหมือนจะเจอกับเอดาไซโคโรจิจังหวะนี้เป็นเกมเก็บสี่แน่ๆนะครับ อยู่ที่ว่าจะยื้อได้นานขนาดไหนครับระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin ครับ นี่จะเป็น skin ร่างดำฮะ เดินมาตรงนี้โอ้โหแล้วมีไม้กระดกครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นโอ้โหแล้วไม่ขึ้นด้วยนะเดี๋ยวต้องเคลียร์ไปก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสร้างปัญหาได้แน่นอนครับ ไปครับไล่ตามทางด้านของเอดาไซโคโลจิกันต่อ ปารมมาจังหวะนี้ได้ยินเสียงกันอยู่แต่ยังหาไม่เจอครับ วนมาด้านขวานี้ไม่มีแล้วอู้แล้วเหมือนจะเจอรอยเท้าอยู่ขวามือ มาครับใช้ทางด้านของซิฟฟินิกโซครับแล้วเจอกับทางด้านของเอดาไซโคโลจิต หลอกให้เขาข้ามหน้าต่างกันนิดนึงแต่ยังไม่ได้ครับติด cooldown กันอยู่เดินมายาวๆจังหวะนี้ยังไงข้ามหน้าต่างกันไปอีกหนึ่งรอบครับไม่ต้องกังวลทางด้านของตัวนักสำรวจแรกนะครับ ว่ายังไงก็ลุกไม่ได้อยู่แล้วครับ วนมาตรงนี้เขาก็จะห่วงไม้อยู่เหมือนกันครับเอาละฮะแล้วทางด้านของซัมมอนพร้อมที่ใช้งานป่าร่มกันมาก่อนกระดิ่งติงหูจังหวะนี้กี่กองแก้วโอ้โหแล้วไปเอฟเฟกแล้วก็ไม่พ้นครับเรียบร้อยครับเอาละแล้วก็เป็นเกมการเก็บสี่ของ wu chang ครับหรือว่าขาวดำนั่นเอง จับมาวางเก้าอี้จะรัวครับตรงนี้ใกล้ๆครับ ได้ดูทั้งสอง skin กันเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็น หนุ่มน้อยหน้าแดงนะฮะมีดอกไม้ประดับประดาอยู่ที่ตัวด้วยครับ บอกเลยว่าหวานแหววเหลือเกินครับใครที่ชอบก็สามารถไปทำกิจกรรมได้เลยครับโดยการแชร์รูปของตัว skin นี้ไปที่โซเชียลของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน X นั่นเอง จับวางเก้าอี้จะรัวกันไปครับเกมนี้จบได้อย่างสวยงามครับเก็บสี่กันไปพร้อมกับเหลือเครื่อง Cypher อีกสองเครื่องนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ skin นี้แล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะฮะ